สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ อี พี สิบห้า นะครับ เกี่ยวเรื่องของการสร้างตัววิ่งใน Google Sites นะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะ ปกติเราเคยใช้ตัววิ่งเนี่ย ในภาษา เอช ที เอ็ม แอล ตอนแรกๆนะคงจำกันได้นะครับ ก็จะใช้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล เขียน ตอนนี้เราก็จะมาใช้ใน Google Sites กันก่อนอื่นเราเข้าเว็บไซต์ของ Google ก่อนนะครับ Google Sites Google Sites เนาะ แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็เลือก Gmail ของเราที่เราทำ Google Sites ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เราได้ทำ Google Sites เนี่ย สิบสี่ ตอนแล้วนะครับ สิบสี่ อี พี ละ ก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับงานต่างๆได้ โดยเฉพาะการทำอะไร Google Sites เกี่ยวกับเรื่องการทำเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องของ รวบรวมผลงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วอ พี เอ หรือประวัติบุคลากรอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนะ อ้าวเราก็คลิกเข้าเว็บไซต์ที่เราทำไว้นะครับ โอเค พอเลื่อนเข้ามาแล้วเราก็ไปหน้าเว็บของเราเนาะ ไปหน้าเว็บของเรา เราก็ไปจะไปสร้างเพิ่มนะครับ ในเนื้อหาบทเรียนนี้เนาะ ตอนนี้มีทั้งหมดเจ็ดบทละนะครับ ผมก็เพิ่มหน้าย่อยเป็นบทเรียนที่แปด โอเค ผมก็จะทบทวนไปด้วยเนาะ เราถือว่าเป็นการทบทวนไปด้วย ตัวนี้ไม่เอาเราก็ delete ทิ้งไปนะครับ เราก็จะมาเพิ่มส่วนหัวตรงนี้ ก็แทรกใช่ไหมกล่องข้อความทบทวนไปด้วยนะ บทเรียนที่แปด การสร้างตัววิ่งเนี่ยเนาะ การสร้างตัววิ่งทำแถบคุมหน่อยนึง ก็เปลี่ยนฟอนต์เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ อ่า คลิกที่จุดสามจุดเพิ่มเติม มาเลือกแบบกึ่งกลางนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกจานสีให้เป็นแบบรูปแบบ อ่า นี่ผมจะเร็วหน่อย เพราะว่าเราถือว่าเป็นการทบทวนกันนะครับ ทีนี้ตัววิ่งจะทำอย่างไรนะ อย่าลืมนะ เราเคยใช้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล มาแล้ว เราลองมาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแทรกแล้วก็ฝังนะครับ เราก็มาพิมพ์ฝังโค้ดนะครับ เราก็มาพิมพ์ตรงนี้เลยจำได้ไหมใช้ Marquee นะครับ M A R Q U อ่า Marquee เนาะ แล้วเราก็จะให้ฟอนต์นะครับ ฟอนต์ขนาดเท่าไหร่ ขนาด ยี่สิบสี่ color สีอะไรนะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน blue โอเคเนาะ สีน้ำเงิน blue ก็ปิดฟอนต์ อ่า แล้วก็จะเป็นข้อความนะครับ เป็นข้อความว่าการสร้างเว็บไซต์ อ่า ด้วย อ่าด้วย Google Sites ก็แล้วกันนะครับ แล้วเราก็ปิดด้วยมาปิดด้วยฟอนต์ก่อนเนาะ อ่า แล้วถึงจะปิดด้วย M Marquee อ่านะ Marquee นี่คือทำให้ตัวอักษรวิ่งที่จริงเราจะให้วิ่งทางซ้ายทางขวาออกนะแต่ปกติเนาะที่เรานั่นก็คือจะมี ส่วนใหญ่จะวิ่งไปทางซ้ายอย่างเดียวนะครับงั้นเดี๋ยวเวียนหัวแย่เลย นะ Marquee นะครับตัววิ่งฟอนต์ก็คือขนาดตัวอักษร font size นี่คือขนาดตัวอักษรเท่าไหร่ นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ พี ที นะ พี เอ็กซ์ Pixel โอเค ขนาดยี่สิบสี่ก็ได้นะครับยี่สิบสี่ก็ได้ นะ Color เท่ากับ Blue การสร้างเว็บไซต์ด้วย Google นะนี่คือข้อความที่เราจะใช้ไปนะครับ Google Sites ตัวนี้คือข้อความที่เราจะใส่ไป แล้วก็ปิดท้ายด้วยฟอนต์ก่อนเนาะฟอนต์กับฟอนต์แล้วก็ marquee กับ marquee อ้าวลองดูนะครับ คลิกถัดไป อ่าถูกไหมอันนี้คือเป็นการทดสอบก่อนนะเห็นไหมตัวอักษรฟอนต์ขนาดที่ยี่สิบสี่ ตัวอักษรสีน้ำเงิน blue เว็บไซต์ด้วย Google Sites อ่านะครับเราก็วิ่งไป เดี๋ยวเรารอดูนะ อ่าแล้วก็จะหมุนวนอย่างนี้ตลอดนะครับเราก็คลิกที่แทรก อืมก็เป็นฮะ โอเคแล้วก็ปรับหน่อยเนาะปรับให้เต็ม อ่าอยู่กึ่งกลางแล้วเว้นขอบด้านข้างเท่าๆกันแล้วก็เลื่อน อ่าตรงนี้โอเค เราก็ไป test ดูก่อนนะแสดงตัวอย่าง <coughs> นะครับแสดงตัวอย่าง นะก็จะเป็นแบบนี้การสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Sites อ่านะใครอยากพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ แต่ละหน้าอาจจะอย่าไม่อย่าให้ไม่ต้องมีทุกหน้าเนาะให้ดูโชว์ฟอร์มว่าเฮ้ยเราทำตัววิ่งก็ได้นะอะไรเงี้ยนะครับ เอาไปซ้ายอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบนี้กัน อ่าพอวนเสร็จก็จะวนกลับมาอีกรอบโอเคแล้วหรือไปทดสอบในแท็บเล็ต อ่าเห็นไหมทดสอบในโทรศัพท์ โอเคนะโทรศัพท์เพราะนั้นเราก็ลองดูก่อนเนาะอ่า test ดูโอเคครับเราก็ปิดไป ปึ๊บ อืม เราก็ไปอะไรเผยแพร่ใช่ไหมครับ เผยแพร่ทุกครั้งที่ทำเสร็จแล้วหรือแก้ไขทุกครั้งเนาะแล้วคลิกเผยแพร่อีกครั้งหนึ่ง อ่า เราก็ลอง copy link ตัวนี้ไปนะครับส่งหรือไปทดสอบก่อน นะ Ctrl V Enter อ่าก็จะได้โอเคเราเช็คได้โอเคถูกต้องแล้ว เราก็เอาลิงก์นี้ ไปส่งนะหรือ ไปให้เพื่อนดูนะครับ อ่าพอเสร็จเรียบร้อยโอเคก็เสร็จเรื่องของการสร้างตัววิ่งนะครับโดยใช้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล โดยใช้คำสั่ง marquee โอเคนะครับถ้าเสร็จแล้วเราก็คลิก โปรไฟล์ของเราแล้วก็ออกจากระบบ อ่าก็เป็นอัน เสร็จสิ้น การสร้างตัววิ่งนะครับใน Google Sites เองแค่นี้นะครับ ก็จบ EP ห้าสิบห้า ต่อไปก็จะเป็น EP สิบหก นะครับ สวัสดีครับ